สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข เก้าสิบเก้า
ผ่านพ้นไปแล้ว สาม วันเต็มอิ่มกับงานอีเวนต์ญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ เจ็ด โดยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ความสนุกจากทุกโซนทุกพื้นที่ก็ไม่น้อยหน้าวันเสาร์เลยทีเดียว ยังคงอัดแน่นไปด้วยกิจกรรมเพื่อคนไทยที่รักญี่ปุ่นโดยเฉพาะ และที่พลาดไม่ได้กับไฮไลท์การมอบรางวัล Japan Expo Award ในงาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสอง สำหรับบุคคลในแวดวงบันเทิง ที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นอีกด้วย
ก็สำหรับงาน Japan Expo Thailand นะคะ ปีนี้ก็เป็นครั้งที่ เจ็ด แล้วนะคะ ก็ถือว่า ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนจริงๆนะคะที่ให้ความสนใจกับความเป็นงานที่เกิดถือว่าเป็นมิตรภาพที่เชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็ถือว่าใน สาม วันนี้ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็มีคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมตลอดทั้งงานทั้งด้านในและก็ด้านนอกเยอะมากๆเลยค่ะ รู้สึกดีใจนะคะ จริงๆแล้วเรามีการทำ live streaming ผ่านทาง Japan Expo Thailand นะคะแล้วก็อยากจะให้ คนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือคน ที่ยังรู้สึกไม่สบายใจในการเดินทางมา ก็ยังสามารถที่จะติดติดตามตามช่องทางต่างๆทางออนไลน์ได้นะคะ แต่สำหรับท่านใดที่อยากมาใน สาม วันนี้ก็ถือว่า ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ แล้วเราก็พยายามที่จะมีมาตรการทุกๆอย่างในการที่เตรียมพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะมีการตรวจ เอ ที เค ก่อนล่วงหน้า หรือมีในโต๊ะรถพยาบาลนะคะ เตรียม standby แล้วก็สำหรับเรื่องตัวมาตรการนะคะ ก็ทางผู้จัดงานก็อยากจะเน้นย้ำนะคะว่าเราถือว่าอยู่ภายใต้ความสนุกแต่ต้องอยู่ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยเช่นกันค่ะก็ในนามผู้จัดงาน Japan Expo Thailand นะคะกว่าเราจะจัดงานนี้ได้ก็เลื่อนมาแล้วสามครั้งนะคะ แต่อย่างที่บอกก็คือธีมในปีนี้ Be Strong Be United เราจะเข้มแข็งกันต่อไป เราจะทุกคนนะคะ งานนี้ก็อยากให้เป็นการเชื่อมโยงเป็นจุดเล็กๆ ที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศญี่ปุ่นกับประเทศไทย แต่งานนี้จะไม่ใช่งานสุดท้ายนะคะ จากนี้ไปเรากับญี่ปุ่นจะอยู่เป็นมิตรภาพกันตลอดไป ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ